ค่ะหน้าฝนเขาแตก เราต้องตัดลงมาให้สั้นแล้วเขาถึงจะไม่สูงมากนะคะ แล้วเดี๋ยวก็มาเลือกใบที่มัน <coughs> ไม่แก่จนเกินไป <coughs> มาคั่วแล้วก็ไว้ เอ่อ ต้ม น้ำออกใส่เกลือสักสองน้ำหรือสามน้ำแล้วก็บีบให้แห้งแล้วก็ใส่ถุงเก็บไว้หรือจะต้ม กับหมูทีเดียวเลยก็ได้ค่ะเป็นหมูชะมวง เนี่ยบ้านป้าน้องปลูกไว้นะคะ
ตัดมาได้เยอะแยะเลยแต่เราจะเลือกเอาแต่ใบที่ว่า อย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเขาเรียกใบฉลาดฉลาด หมายถึงว่าไม่แก่ไม่อ่อนจนเกินไปนะคะอ่อนเขาก็จะเละแก่ไปเขาก็จะเปรี้ยวเนี่ยเราก็เอาแต่ยอดเขาเท่านั้นนะคะ เนี่ยก็ต้องเด็ดยอดมา นอกนั้นก็ต้องทิ้งหมดเลยค่ะ ต้องขยันตัดค่ะยิ่งตัดยิ่ง ยิ่งแตกค่ะปล่อยสูงไปแล้วมันจะตัดยากยอดเนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ยใบ นะคะยอดยอดเนี่ยจะได้นิดเดียวค่ะ เราเรายังไม่ทำเราก็ ต้ม เอาน้ำเปรี้ยวออกใส่เกลือ แล้วก็เปลี่ยนน้ำสักสามน้ำแล้วเก็บไว้ใส่ถุงไว้ได้
ชะมวงนะคะ
เออเป็นยาระบาย เออดอกมันก็ได้นะคะกินใบมันก็ได้ แล้วก็แก้ไข้กระหายน้ำแก้ตัวร้อนแก้บิด กัดฟอกเสมหะลดอาการไอแก้ธาตุพิการ เป็นยาขับของเสียช่วยในการย่อยอาหารลูกกินแก้บิดกับตัวร้อนลูกมันน่ะนะคะ ลดอาการเหน็บชาขับเลือดเสียฟอกเลือดแก้ท้องผูก แก้แผลติดเชื้อเป็นหนอง รักษาโรคผิวหนังมีวิตามินซีแคลเซียมธาตุเหล็กและฟอสฟอรัสนะคะ เนี่ยค่ะ ต้องคอยตัดนะคะถ้าเผื่อไม่คอยตัดเขาก็จะสูงแล้วมันจะตัดยากคอยตัดเขาจะแตกยอดตลอดค่ะ เนี่ยค่ะทิ้งไปป้าน้องทิ้งนานทิ้งไปซะเยอะค่ะ ได้ที่กินได้ไม่เท่าไหร่ นะคะแต่ ก็ได้ได้หมูต้มหมูได้ประมาณโลครึ่ง
หมูชะมวงป้าน้องต้มตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ต้องค่อยๆเคี่ยวไฟอ่อนๆแล้วก็ เอ่อเติมน้ำปลา ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวนะคะ ใส่ไปทีละน้อยเพราะถ้าเผื่อใส่มากรสเขาเค็มจะทำให้เนื้อหมูนิ่มไม่นิ่มค่ะ แล้วก็เปื่อยยาก นะคะต้องค่อยๆเคี่ยวเนี่ยเขาบอกว่าจะอร่อยก็ต้องมื้อ เออค้างคืนนะคะ จะเห็นว่าป้าน้องเนี่ยใช้ ใบชะมวงเนี่ยมากหน่อย นะคะ เพราะว่า บ้านป้าน้องชอบกินผักเยอะค่ะลูกสาวก็ชอบกินผักเยอะ ถ้าหมูเยอะเนี่ยเขาเลือกใบกินหมดค่ะ ป้าน้องก็ ทำใส่ห่อไว้ใส่ไป สี่ห่อค่ะ
หมูก็ประมาณโลครึ่งค่ะ ป้าน้องใช้ คอคอหมู จริงๆเขาจะใช้สันนอกก็ได้หรือสะโพกก็ได้นะคะ ถ้าเขาทำขายเขาจะใช้สะโพกป้าน้องใช้ คากิด้วยค่ะ คากิเนี่ยถ้าเผื่อจะมาต้มต้องแยกหม้อกันนะคะ ต้มหมักคากิกับ น้ำพริกแกงไว้ สัก สองสามชั่วโมงนะคะ แล้วใส่น้ำแล้วก็ต้มไฟอ่อนๆ ใส่ช้อนสเตนเลสไปคันนึงค่ะ ไฟทาง เนื้อหมูก็หมัก หมักเครื่องแกง ไว้ แล้วคลุกทิ้งไว้นะคะ ประมาณนี้ก็ก็แล้วแต่นะคะ จะครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงก็ได้ จะหมักข้ามคืนก็ได้ค่ะ เขาจะได้เข้าเนื้อ แล้วก็ต้มไฟอ่อนๆนะคะ เขาจะสามรสนะคะ หมูชะมวงเนี่ยเขาจะเค็มหวานแล้วก็เปรี้ยวนิดๆนะคะ นี่ป้าน้องชิมแล้วนะคะ รสชาติก็เริ่มใช้ได้นะคะ ตอนนี้เราอย่าเพิ่งเติม น้ำปลาหรือซอสต่างๆ ให้มันเค็มเกินไปนะคะ เพราะเคี่ยวเข้าเนื้ออีกสัก ประมาณ เอ่อ ยี่สิบห้านาทีหรือครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วค่อยเขาจะงวดขึ้น น้ำเขาก็จะเข้มข้นขึ้นนะคะ แล้วค่อยเติมอีกทีหนึ่ง แล้วเขาจะได้เปื่อยง่ายขึ้นเนื้อไม่กระด้าง น้ำพริกหมูชะมวงนะคะ ก็มีหอมกระเทียมข่าตะไคร้นะคะ ตำ แล้วก็ใส่พริกไทยกะปิ ต้องเอาไปเผานะคะ ไปไปเผาหรือย่างไฟ กะปิก็ใช้กะปิดีหน่อยนะคะ แต่คราวนี้ป้าน้องไม่ได้ตำไปตำเอง นะคะ ซื้อมาจากถุงค่ะ แล้วก็ตำเองผสมเข้าไป เพราะป้าน้องชอบเครื่องแกงที่มีรสเข้มข้น จะเอาน้ำมันใส่กระทะนิดนึงค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงกับพริกขี้หนูนะคะ พริกชี้ฟ้าแดงกับพริกขี้หนูแห้งเนี่ยล้างน้ำ แล้วก็ ล้างสักสองสามน้ำ แล้วก็ตัด เป็นท่อนๆนะคะ เขายาว จะใส่โรยหน้าค่ะ จะเพิ่มรสเผ็ดและความลงคั่วกระทะใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ เขาจะเคลือบ เคลือบพริกให้ดูวาวแล้วก็ไม่ไหม้ค่ะ ใส่นิดหน่อยค่ะ ลงคั่วให้หอม เดี๋ยวก็ใส่ไปในหม้อหมูชะมวงค่ะ เพิ่มความ น่ากินและเพิ่มรสเผ็ดนะคะ ใครอยากกินเผ็ดก็ตักไป คนอื่นเขาทำขายเขาไม่มีใส่นะคะ อันนี้คุณแม่ แม่ประนอมค่ะ จะเป็นคนช่างคิดช่างทำ ป้าน้องก็คงจะมีส่วน ได้ เอ่อ นิสัยของคุณแม่มาบ้างอะค่ะ ตอนสมัย ป้าน้องสาวๆอ่ะพ่อเด็กเข้าไปเขาบอกแม่เธอนี่ไม่หลับไม่นอนมั่งไง ขยันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กทั้งคืนกลางวันก็ทำทั้งวัน ป้าน้องเดี๋ยวนี้ก็เหมือนแม่หรอกค่ะ ทำทั้งวัน นั่งก้นยังไม่ร้อนเลยตอนทำงานไอ้ ลูกน้องเขาเขาพูดกันดูนะดูถามว่าดูอะไรเขาบอกดูที่ว่าหัวหน้าจะนั่งกระดานทันทันร้อนไหม เดี๋ยวลุกไปแล้ว <laughs> ใช่ค่ะบางทีต้องตีขาตัวเองว่าเฮ้ย จะขยันไปถึงไหนวะ ไฟอ่อนๆนะคะไม่งั้นพริกเขาไหม้ค่ะมันจะเป็นสาเหตุของมะเร็งนะคะ เนี่ยค่ะคั่วพอหอมนะคะ แล้วก็ตักพริกคั่วเนี่ยใส่หม้อมันก็จะน่ากินยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวป้าน้องจะตลบหมูชะมวงมากบค่ะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ หมูชะมวงเสร็จแล้วนะคะ จะเห็นว่าป้าน้องเอาใบชะมวงเนี่ยค่ะมาแต่ง ให้รู้ว่าเนี่ยคือหมูชะมวงถ้าเผื่อเราตักแต่หมูชะมวงมาเฉยๆ คนบางคนไม่รู้จักใบชะมวงนะคะ แล้วมันก็ ไม่ค่อยน่ากินนะคะมันร้อนๆพอใส่ใบแล้วเอาดอกไม้เติมเข้าไปหน่อยอันนี้ดอกกุหลาบ ที่ต้นค่ะ ไม่ได้ฉีดสารพิษนะคะเดี๋ยวป้าน้องก็จะเอา กลีบเข้าไปต้ม น้ำชากุหลาบกินค่ะลดไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลค่ะ เนี่ยมันใช้ประโยชน์ได้เยอะนะคะใครอยากรู้รายละเอียดเนี่ย และวิธีทำเนี่ยตามเข้าไปดูใน YouTube ครอบจักรวาลโดยป้าน้องนะคะป้าน้องเป็นคนจันทบุรีค่ะเป็นนักโภชนาการค่ะ เวลาตอนที่ป้าน้องเป็น โภชนากรที่โรงพยาบาลพระปกเกล้านะ แขกจาก จากกรุงเทพหรือ หรือต่างจังหวัดเนี่ยไป ขาดไม่ได้ก็คือหมูชะมวงเนี่ยค่ะเพราะเขาบอกว่าถ้าเผื่อไปถึงจันทร์แล้วไม่กินหมูไม่ได้กินหมูชะมวงก็เหมือนไม่ถึงจันทร์ค่ะมันเป็นอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดจันทบุรีค่ะมีอีกอันหนึ่งก็คือน้ำพริกไข่ปู กับ กับก๋วยเตี๋ยวผัดปูค่ะ เป็นอาหารขึ้นชื่อของจันทบุรีนะคะ เห็นไหมคะน่ากินไหมคะป้าน้องเอาพริกพริกโรยหน้าเอาคั่วหน่อยใส่น้ำมันไปนิดนึงเขาจะน่ากินนะคะนี่แหละค่ะคือใบชะมวงเห็นไหมคะ ป้าน้องเก็บที่ต้น แล้วก็ ต้มไว้ค่ะ ต้มเอาน้ำเปรี้ยวออกสักสองน้ำหรือสามน้ำแล้วแต่นะคะ ว่าเราได้ใบแก่อ่อนมา เราใช้ขนาดกลางค่ะ ไม่แก่ไม่อ่อนจนเกินไปอ่อนเขาจะเละแก่แล้วกินแล้วมันจะ มีไอ้พวกเซลลูโลสมันก็จะ ระคาย เอ่อลิ้น หรือหรือกระพุ้งแก้มค่ะหมูชะมวงค่ะ ใครอยากรู้รายละเอียดนะคะ ตามเข้าไปดูใน YouTube ครอบจักรวาลของป้าน้องนะคะ ป้าน้องเป็นคนจันทบุรีค่ะ แล้วก็ เป็นนักโภชนาการค่ะ ตอนที่อยู่ที่จันทบุรีเวลาแขกไปเนี่ยนะคะ ขาดไม่ได้ก็คือต้มหมูชะมวงเนี่ยค่ะ เพราะทุกคนเนี่ย ไปเนี่ยก็จ้องจะกินหมูชะมวง เพราะที่อื่นนอกจากจังหวัดจันทบุรีตราดระยองชลบุรีเนี่ย เขาจะหากินไม่ได้นะคะ นอกจากคนจันทร์หรือเขาเอาสูตรไปไปทำค่ะ เราก็จะมีสูตรของเราอะนะคะ อยากรู้รายละเอียดก็ตามเข้าไปดูใน YouTube ครอบจักรวาลของป้าน้องนะคะป้าน้องจะสอน วิธีทำ เดี๋ยวป้าน้องจะตัดต่อแล้วก็ อธิบายค่ะ ตั้งแต่เก็บจากต้น นะคะ แล้วก็ทำยังไง แล้วก็ แล้วก็ทำเป็นหมูชะมวงค่ะ ป้าน้องทำไปหลายหนแล้วนะคะ เมื่อก่อนมีพวกดาราเนี่ย เข้ามาที่บ้านป้าน้อง รวมทั้งพวกกะละแมเนี่ยค่ะป้าน้องก็ทำหมูชะมวงกับน้ำพริกไข่ปูเนี่ยเขาบอกโอ้โหป้าหมูชะมวงป้าอร่อยจังเลย ค่ะ เพราะป้าน้อง อยู่จันทบุรีนะ ไม่ทำไม่ได้เลยนะคะ เวลาแขกไปเนี่ยจะโดนว่า เพราะทุกคนบอก มามาต้องการกินหมูชะมวง แต่จะสังเกตนะคะ หมูชะมวงป้าน้องเนี่ยจะไม่ค่อยมัน อันนี้ป้าน้องใส่คากิด้วยนะคะ คากิเนี่ยต้องแยกต้มไว้ต่างหาก เพราะเขาจะเปื่อยยากกว่าหมู ถ้าเผื่อเอาไปเคี่ยวรวมกันเนี่ยหมูจะเละนะคะ ต้มคากิหม้อหนึ่งต่างหาก คลุกคลุกน้ำพริกไว้ค่ะ เนี่ยแล้วก็ หมูก็ต้มคลุกน้ำพริกไว้ต้มต่างหาก พอเขาพอเปื่อยจะได้ที่แล้วเราก็ค่อย ค่อยตักมารวมกัน อย่าใส่น้ำเครื่องปรุงเยอะนะคะ ค่อยๆใส่ ไม่งั้นเขาจะไปรัดเนื้อทำให้หมูไม่นุ่มค่ะ ถ้าเผื่อเราค่อยๆใส่ ค่อยๆเติมไป เขาจะเครื่องปรุงจะไม่รัดเนื้อหมูจะนุ่มค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับนะคะ บางคนสงสัยนะคะ ว่าทำไมเนี่ย เขาเข้าไปดูใน TikTok หรือ YouTube ค่ะ เขาบอกว่าทำไมป้าน้องเนี่ยลงอาหารเยอะจัง เขาไม่เข้าใจ อันนี้คือคำตอบนะคะ ป้าน้องเป็นนักโภชนาการค่ะ อยู่โรงพยาบาลก็จะออกคลินิกร่วมกับหมอ แล้วก็คุมอาหารในโรงครัวของโรงพยาบาลทั้งหมด อาจจะมีเลี้ยง เลี้ยงผู้ป่วย สามผู้ป่วยพิเศษ ผู้ป่วยสามัญ นักเรียนพยาบาลเจ้าหน้าที่ ก็อย่างพระปกเกล้าก็เป็นพันคนละค่ะ ถ้าเผื่อพระศรีมหาโพธิ์ก็พันกว่านะคะ ฉะนั้นป้าน้องก็จะมีความรู้ทางด้านโภชนาการ แล้วยังมีความรู้ด้านอื่นๆอีกมากมาย เช่นทำผีเสื้อด้วยกระดาษสาแกะสลักปั้นดินไทย เพ้นปักเสื้อจัดสวนญี่ปุ่น จัดดอกไม้ ป้าน้องจะมีความรู้เยอะมากค่ะ ฉะนั้นพยายามถ่ายทอดนะคะ ก่อนที่จะ เพราะป้าน้องก็มีเวลาคงเหลืออีกไม่ ไม่เยอะแล้วค่ะ เพราะตอนนี้ก็อายุมากแล้ว ฉะนั้นใครอยากได้ความรู้แล้วเคล็ดลับต่างๆเนี่ย ตำราป้าน้องใช้ได้ทุกตำราเลยนะคะ ค่อนข้างอร่อย เพราะว่า เอ่อ คนที่ชิมเนี่ยทุกคนจะเอ่ยปาก บางคนติดใจเลยค่ะ ยังมีเพื่อนๆหลายคนเนี่ย บอกใครทำก็ไม่อร่อยเท่ายายน้องทำ มันต้องอาศัยเทคนิคอะไรบางสิ่งบางอย่างค่ะ